สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่น้องอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ซั่วหัวหอยครับมื้อนี้
ซั่วข้าวปุ้นหัวหอยผักกาดจองลวก
หัวหอย
ได้ผักกาดจองมาก็เลยเอามาลวกซั่วข้าวปุ้นเบิ่ง จัดเมนู พุ่นน่ะหัวหอย
ผักกับ
เอาผักกับอยู่
ผักกับก็สิได้โหระพาครับโหระพามะเขือ นี่ยอด
ผักบุ้ง
ผักบุ้งครับผักบุ้ง
เอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับมื้อนี้ กินหัวหอยนำบ่าวกำเด้อมื้อนี้ เมนูนี่สุดยอดเลยครับ หัวหอยนี่
มือ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
อื้อฮือ
เอาที่ถนัด ได้ผักกันจองมา ก็เลยเอามาจัด อืม หัวหอย
โหระพาครับ โอ้ย เส้นข้าวปุ้น
เส้นเหนียว
สะใจครับเนี่ย
เหนียวมากเลย คิดอยากกินซั่วข้าวปุ้น
แต่กับโหระพา โอ้ย สุดยอดเลยครับ อื้อฮือ อืม
หัวหอยพอดีเนาะ อืม หอมครับ ใบโหระพา กินกับอันนี้เด้อ กินกับก๋วยเตี๋ยว กินหอมๆ
ก๋วยเตี๋ยวไก่บ่
อืม อันนี้
มื้อนี้กินกับซั่วพุ่น
น้ำผักกาดจองลวก
ใส่กับบรรยากาศยามเที่ยงครับเอ้ย อยากสิร้อนๆจักหน่อย
อืม
อืม
อืม ซั่วยามเที่ยง
กำบ่าวกำกินผักกันจองก่อน
อืม อืม มันซ่อนหัวหอยหลายๆเป็นน่ะ
อืมอืม
<laughs> เอาคั่นเกลือ พอดี
ผักกันจอง อันอยู่
ผักกระจองเราเอามาลวกมันบ่ขมเด้ มันพอดีแซ่บ
อืมอืม
ตาบ่าวกำสิหยาบแหน่จักหน่อยบ่จัก
มื้อมื้อนี้แสงแรงเนาะมื้อเนาะ เป็นแสงคือแห้งๆอะบ่
บ่
หืออืม
กะ น่าจะชัด ชัดกว่าคุมื้ออยู่เดะ
อืม
อืม <laughs>
ก้อยพอดีพอย มันพอยเลยครับ มันบ่ได้หยาบเดะ
ต้มแล้วไปแกะเอาตามันออกก่อน ก็เวลาเราเอาไปล้างเราก็เอา อั่น เกลือล้าง คั้นเอาคักคัก ลุย เป็นจั่งใด
หือแซ่บแซ่บแซ่บ
ตอนแรกคือจั่งนั่งทรง <laughs>
<laughs> จั่งใด เนี่ยหามเป็นจั่งใด ก็แซ่บ
ต้มน้ำ น้ำปลาร้า
เปิดลองเปิดไมค์ตรงนั้น
หือ จากบ่เปิดก็คือสิปากเกิกอยู่ดอก <laughs> เปิดอยู่
โอ้ข้าวปุ้นมาหลายเติบเลยครับมื้อนี้
ทางนี้บกล่ะ
แต่น้อยหิวบ่
ทางนี้บกเลยเด้อข้าวปุ้น นี่หัวหอยนี่บ่าวกำ นี่ละหาดข้าง ใส่เทิงผักกันจอง โอ้ย ใส่หัวหอยบักหลายหนึ่ง ลองเบิ่งข้างนี้กันน่า <laughs> กี่จะบ่
เอาเลย
มันจั่งม่วนแหละ
ลบสองก็ได้อยู่ดอก บ่าวกำเน้นหัวหอยแล้ว
ม่วนเส้น หลังจากลงทะเลมาหลายมื้อ
แม่น
มันเป็นเด็กเส้น เอา
ผักกระจองแล้วหวานดี
อืม ยายผักกระจองอ่อน
แต่น้อยเดี๋ยวผักกระจองมามื้อเช้านี่เป็นยอดงามๆ
อ่อนดี <laughs> เหนียวห้อง <laughs>
อยู่ในเปื้อนบ่
แม่น มันถืกบาด มือเป็นแผล
พอดี
หัวหอยมันจะหัวพอดีเนาะ
อืมพอดียำปุดๆอะ
อืม พริกอยู่อันขอบปาก เอามา
อืม
มันเช็ดออกข้างอย่าเช็ดตุเลือด <laughs> มันหาดไปเรื่อย <laughs> อากาศร้อนอ้าวเนาะ อ้าวอ้าวแนวนี้แต่กี้ก็ไปหาไต่เขียดแหล้ว คุมื้อนี้เป็นหยังจั่งบ่ไป
ก็บ่รู้คือกัน
ไปกลางคืนบ่คือเก่า
ตาบ่ค่อยดี <laughs> บ่ได้ยอมรับ ตาบ่ค่อยดี คือแต่กี้โอ้ หัวหอยมื้อนี้
หัวหอยก็มีแต่หัวใหญ่ๆโอ้โห
เอาหัวหอยกันมื้อนี้
อืม อืม กับน้ำปลาร้านัวๆเลย เอาหามาต้มก่อน แต่กี้ซั่ว ซั่ว เวลาเราซั่วเราสิใส่น้ำดิบเลย อันนี้ต้มก่อน น้ำซั่วมันจั่ง อื้อ สิอั่วรั่วแหน่
นั่น
ถ้าอันมันจะใสเนาะ
อืมอืมนั่นลมพัดมาเย็นบ่บัดตา
เอาไหม อืม แต่กี้กระแตน้อยซั่วนี่แบบ ผักลงไปโฮมกันอยู่ในอันนี้เลย ในซั่วข้าวปุ้น เอาหั่นใส่ มีผักหยังเอาหั่นใส่ เวลากินก็ซดกินโลด
อืมสุดยอดเลยมื้อนี้ เริ่ม เริ่มแล้ว
อืม เริ่มอิ่ม ว่าสิเอามันเบิดบ่เบิดดอก กิน กินไปกินมามันก็แน่นท้องแล้วเนาะ
พอบ่จ๊ะ
พอแล้ว
เนาะ อือ อ่ะครับมื้อนี้ ซั่วข้าวปุ้นหัวหอยครับมื้อนี้ แต่ผักก้านจองนำนะครับเนาะเมื่อมิตรกฐินนำมื้อนี้ใส่กับบรรยากาศยามเที่ยงครับมื้อนี้ก็เอาๆจักหน่อยอยู่ครับมื้อนี้
อากาศร้อนอ้าว เป็นว่าเป็นตาลงหาเขียด <laughs> อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ